สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตผ่านแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ ห้า ปุ่มนะฮะ ก็คือปุ่มเลือกโหมด manual เดินหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถอยหลังนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ผมเปิดเครื่องอยู่แล้วนะครับ ถ้าผมกดถอยหลังเลยเป็นไง อ่าตรงนะครับ ถ้าเลี้ยวขวานะครับ เอ่อ อ่าผมกดเดินหน้านะครับ แล้วผมกดเปิดนะฮะ อ่า เปิดนะครับ ถ้าปิด ผมกดเปิดฝุ่นไปด้วย ครับเดินไปเลย ถอยหลัง เปิด auto เวลาเราไม่อยู่บ้านนะ มันก็จะเปิด นี่เราก็ไม่ต้องทำอะไร ผมไม่ได้คุมอะไร auto นะครับ แล้วถ้าเกิดผมกลับบ้านมาแล้ว ผมจะจะกด manual นะครับ กด manual ได้เลย manual ก็คือหยุดนะครับ ผมจะคุมมาแล้ว ผมกลับมาบ้านแล้ว ผมอาจจะเปิด อาจจะกดถอยหลังก็ได้นะครับ เออ แล้วก็อาจจะกดเลี้ยวขวา เออ อ่า โอเค กดเดินหน้า โอเค เรียบร้อยครับ